โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับ กับผม OniiChan Gaming นะครับ และตอนนี้เดฟก็เรียกผมมาหานะครับ ซึ่งเขาเป็นคนใน เอฟ ไอ บี ที่คอยสั่งอะไรให้ผมทำแล้วก็เป็นคนที่ดีสุดในพวก เอฟ ไอ บี นะครับ พูดประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะเขาเคยร่วมมือกับเรา และตอนนี้เขาก็ร่วมมือกับเราอยู่นะครับ เขาเป็นคนที่ดีสุดในพวก เอฟ ไอ บี แล้วพูดตรงๆเลยนะครับ ที่เหลือนี่คือมีแต่เหลี่ยมๆทั้งนั้นนะครับ มาตอนนี้ก็คือเขาเรียกผมมาหาแล้วก็มาคุยนะครับ เราก็เลยจะไปหาเขาเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเขาเป็นคนที่เวลามีเงินอะไรเขาก็แบ่งให้เราดีสุดในพวก เอฟ ไอ บี แล้วนะครับ แล้วก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ไม่เต็มร้อยเหมือนกันนะครับ โอเค เราก็จะไปหาเขาเลยก็แล้วกันเนาะเขาอยู่ชั้นนี้แหละครับ เขาก็ให้เรามาหาตรงบริเวณแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะ นี่ไงทุกคนผมเห็นเขาแล้ว นี่ไงนี่ไงทุกคนมาแล้วมาแล้ว โอเค จังจังหวะนี้เราก็จะเข้าไปข้างในเลยก็แล้วกัน เราก็จะไปคุยกับเขานะครับ นี่ไงรออยู่เนี่ย แล้วก็ทีนี้เราก็มาหาเขานะครับ และเขาก็คือคุยกับเราเขาบอกว่า ขอบคุณนะที่ผ่านมาที่คอยช่วยอะไรตั้งหลาย ๆ อย่างอะไรประมาณนี้ ผมก็อืมก็ขอบคุณเหมือนกันที่เราได้ทำงานด้วยกันตั้งนาน แล้วก็ค่อนข้างจะหลายปีนะครับ และทีนี้เขาก็บอกว่าไม่คิดหรอว่ามีคนเหลี่ยมนะ แล้วก็มาแล้วไงทุกคนคุณสตีฟแล้วก็ลูกน้องของเขานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกใน เอฟ ไอ บี ที่เหลือที่ค่อนข้างจะเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ บอกให้ และเขาก็มาคุยบอกว่าพวกนายนะเหลี่ยม แล้วเราบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมตรงไหนวะ แล้วไอ้นี่ก็บอกเดี๋ยวจับจับเดี๋ยวจะสั่งจับแม่งเลยมันบอกผมนะครับไอ้สตีฟมันขู่ไมเคิลด้วย จังหวะนี้สตีฟบอกว่าจะสั่งจับแล้วเราก็บอกเฮ้ยมึงจะจับกูก็จับเหมือนกันครับ นี่ของผมก็มี จังหวะนี้คือชักปืนกันแล้วนะครับ และสองคนนี้ก็ชักทีนี้เดฟก็หยิบปืนมาเพื่อช่วยเราแล้วบอกว่าอะไรของพวกนายนะเฮ้ยอย่าเพิ่งสิใจเย็นๆกันก่อน และตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นเรื่องกันแล้วนะครับ คือทุกคนชักปืนเข้าหากันแล้ว แล้วทีนี้สตีฟบอกว่าพวกนายวางปืน เราคุยกันดีๆ ไมเคิลก็บอกวางปืนก่อนสิคือถูกแล้วเว้ยเดี๋ยวมันเหลี่ยมไงทุกคนวางปืนก่อนสิไอ้นี่ก็บอกพวกแกวางก่อนโอ้โหโคตรเหลี่ยมเลยทุกคนดูดิถ้าผมวางปุ๊บคือไม่เหลือทุกคน และตอนนี้ก็คือคุยกันว่า พวกนี้เนี่ยคือเหลี่ยมไงพวกสตีฟเนี่ยแบบเอาแต่หลอกใช้งานแล้วเอ้ยเฮ้ยทุกคนคนมาเพิ่มนี่มันพวกของคนจีนที่เทเวอร์เคยทะเลาะนี่เฮ้ยจากด้านหลังก็มีคนมาเพิ่มนี่มันคนของ เอฟ ไอ บี นี่เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยทุกคนเหลี่ยมซ้อน มันเป็นคนของไอ้คนเสื้อฟ้าครับผมและไอ้เสื้อฟ้าเนี่ยไปเหลี่ยมสตีฟเว้ยทุกคน มันเหลี่ยมกันซ้อนอย่างนี้เลยเหรอวะทุกคนครับจังหวะนี้เนี่ยทุกคนคือชักปืนเข้าหากันแล้วนะครับ แล้วก็สถานการณ์มันเริ่มจะแบบไม่ดีแล้ว แล้วก็นี่ไงทุกคนดูดิ มีคนมาเพิ่มแล้วนะครับผมอย่างที่เราเห็นเลยว่าแต่ละคนคือต่างเหลี่ยมแล้วก็สตีฟโดนยิงเข้าที่ขาจังหวะนี้โอ้โห headshot ครับผมสตีฟจัด headshot มาที่ลูกน้องสุดเหลี่ยมที่คิดจะกบฏนะครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็คือทุกคนยิงกันแล้วนะครับและด้านหลังนี่คือมีเสียงบอกว่าวันนี้จะมีแต่ศพได้กลับบ้านจะไม่มีใครรอดกลับโอ้โหน่ากลัวมากเลยทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราจะยิงกันแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งคนของ เอฟ ไอ บี แล้วก็พวกที่เป็นคนของแก๊งจีนมาในเวลาเดียวกันพร้อมกันที่ที่นัดหมายนะครับวันนี้จะไม่ได้เป็นตึกของ เอฟ ไอ บี นะครับเพราะว่าตึก เอฟ ไอ บี เรารู้ๆกันอยู่ว่าระเบิดไปแล้วนะครับไมเคิลเป็นคนจัดการแล้วตอนนี้ก็คืออันนี้จะเป็นคนละตึกกันนะครับอันนี้จะเป็นแค่ตึกธรรมดาตึกหนึ่งนะครับแล้วก็เรามาคุยกันดีๆแล้วก็มีคนมาซ้อนแล้วก็เหลี่ยมกันนะครับคือในเกมนี้เนี่ย Grand Theft Auto V ทุกภาคที่เราเล่นกันมาเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าความเหลี่ยมเนี่ยมันมีทุกภาคเลยครับผมแต่ละภาคคือหักหลังอะไรอันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับทางด้านของเทเวอร์ก็ยังไงเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับทุกคนก็เหลี่ยมหมดแหละครับใบโลกใบนี้ของเรามันเหลี่ยมเตอร์ทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยขอจัดหัวมาเลยก็แล้วกันวันนี้นี่คือหัวร้อนแบบของขึ้นเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยทางด้านของเดฟก็คือเขาหนีไปแล้วนะครับเขาบอกผมว่าเดี๋ยวเขาจะนัดผมไปหาเขาอีกทีนะครับและหลังจากนั้นก็คือโอเคเดี๋ยวผมจะต้อง เคลียร์คนแถวนี้ก่อนนะครับเพราะเขาเชื่อว่าผมทำได้นะครับนี่หัวหนึ่งสองหัวเฮ้ยมันยังไม่ตายทุกคนเดี๋ยวขอชักแม็กก่อนนะจังหวะนี้เรียบร้อยสองหัวติดนี่ทุกคนเรียบร้อยครับผมโอเคเมื่อกี้นี่เวลาเดียวกันเลยอะทุกคนโอ้โหเฟี้ยวสุดๆไปเลยจังหวะนี้ก็ยิงคนข้างหน้ามันจะแอบเหรอนี่ก็เรียบร้อย โอเคครับผมทีนี้เนี่ยคนแถวนี้ก็เรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเต็มไปด้วยศพแล้วแล้วทีนี้เราก็จะทำการเก็บปืนกันก่อนเลยก็แล้วกันนอกเก็บปืนของพวกไอ้ตำรวจเนี่ยจะมากวาดปืนให้เรียบเลยนะครับเพราะว่ากระสุนผมก็ใช้ไปเยอะนะครับเราก็เลยจะแบบเก็บปืนเก็บกระสุนอะไรนิดหน่อยนะเราจะได้แบบมีของติดตัวเพิ่มไว้เพราะข้างหน้าเนี่ยยังมีคนอีกเพียบเลยนะครับบอกเลยว่าคนมันมาเต็มมากแบบจะเอาผมให้ตายอ่ะทุกคนวันนี้ก็คือแบบโอ้โหจู่ๆก็มาเจออะไรแบบนี้ดีนะที่ผมเอาปืนมาทีแรกกะว่าจะมาชิวๆแต่ยังไงมาเฟียก็ต้องมีปืนติดตัวเสมอไงและตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์มาเพิ่มด้วยโอ้โหอย่างนี้นี่คือผมซวยแล้วทุกคนจังหวะนี้แล้วก็มีการช่วยเหลือมาจากข้างบนครับผมโอ้โหคุณพี่ใครมาช่วยผมวันนี้โอ้โหเทเวอร์มาช่วยเรานะครับโอ้โหไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยเว้ยทุกคนถึงเทเวอร์เขาจะเหลี่ยมแต่ยังไงเขาก็มาหามาช่วยผม โอ้โหเรามองไปใครวะเนี่ยและคนคนนั้นก็คือโผล่มาอย่างเฟี้ยวเลยคุณเทเวอร์และตอนนี้เขาก็ตะโกนบอกว่าไม่ได้มาช่วยเฟ้ยแค่มาจัดการกับแก๊งคนจีนที่เป็นศัตรูวันนี้คนดูก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าไอ้แก๊งคนจีนเนี่ยเทเวอร์เป็นศัตรูกับมันมาไหนแต่ไรและทุกคนถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเนี่ยเราก็ไปดูกันให้หมดเลยนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาทำการใช้เทเวอร์ในการ จัดการพวกศัตรูนะครับ ก็คือบอกเลยว่าตอนนี้เป็นงานถนัดเลยเว้ยการใช้ sniper เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบไงทุกคนหัวหัวหัวจัดแต่หัวนะครับบอกเลยจัดให้เต็มนี่เรียบร้อยไปอีกแป๊บเดียวเรากวาดไป สามสี่ คนแล้วนะทุกคนดูดิ sniper ก็แบบเป็นของถนัดนะครับนี่ทีนี้ก็จะแบบทำการยิงจัดต่อเลยนี่ และตอนนี้เขาจะให้เราเปลี่ยนตัวเป็นไมเคิลแล้วใช้ไมเคิลเล่นต่อนะครับแต่ว่าผมคิดว่าจะใช้เทเวอร์ยิงต่อที่เหลือก่อนเลยเพราะว่าเทเวอร์แบบงานดีไง sniper จะเก็บให้เรียบแล้วก็ค่อยใช้ไมเคิลยิงอีกทีทีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลือดไมเคิลโซนแดงแล้วจะเลยแบบเปลี่ยนมาเป็นไมเคิลกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ยิงพวกมันเราจะฆ่ามันให้หมดนะครับวันนี้บอกเลยว่าจะไม่มีใครเหลือกับบ้านแน่จะมีแค่ผมคนเดียวเพราะตอนนี้นี่คือทางด้านของเดฟเขาลงไปข้างล่างแล้วนะครับส่วนพวกสตีฟนี่คือสู้กันจนเจ๊งกระบงไปหมดแล้วนะครับผมพวกสตีฟอะไรนี่คือ เอฟ ไอ บี แทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้โอ้โหตึกระเบิดเอ้ยไม่สิทุกคนเมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ระเบิดนะครับผมก็ทุกคนครับจังหวะนี้ก็คือข้างหน้ายังมีคนเหลือนะครับจะแอบเหรอจะแอบเหรอเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผมทีนี้เราก็จะมายิงต่อเลยพวกนี้นี่คิดว่าแอบเนียนเหรอโอ้โหจะแอบไปทำไมผมมาสิแล้วก็เรียบร้อยทุกคนทีนี้เราก็จะทำการเดินไปต่อนะครับคือเราต้องระวังเพราะว่าตึกนี้เนี่ยมีคนค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็แต่ละชั้นนี่คือมันแอบกันมีทั้ง เอฟ ไอ บี มีทั้งแก๊งคนจีนนะทุกคนคือคนมันเยอะมากเลยเว้ยข้างหน้าก็มีอีกหนึ่งเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็เดินดูต่อผมว่าชั้นข้างล่างก็น่าจะมีนะครับแต่ก่อนอื่นเราขอดูข้างบนให้เรียบก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้ไม่โดนตุ๋ยหลังนี่ไงทุกคนข้างล่างมีเว้ยข้างล่างมีเดี๋ยวขอตั้งท่าแล้วก็เตรียมยิงนะครับนี่ headshot ไปอีกหนึ่งจังหวะนี้รายที่สองก็เรียบร้อยสวยงามครับผมโอเคทีนี้ก็มีอีกไหมทุกคนเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับจากด้านหลังมีคนกำลังจะเข้าแต่ว่ามันน่าจะอยู่ชั้นล่างครับผมมันไม่ได้อยู่ชั้นนี้เพราะด้านหลังผมมีประตูอะไรให้เข้านะครับก็คือมันกำลังจะเดินมาจากข้างล่างแล้วก็กำลังจะมาทางทิศนี้นะครับแล้วก็หยุดแล้วทุกคนมันหยุดแล้วโอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนดูดิมันมาแล้วยิงมันยิงทะลุโอเคเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ยังเหลือคนอ่ะคือคนมาเพียบเลยอ่ะวันนี้ดูดิทุกคนทำไมคนเยอะจังวะจังหวะนี้ไมเคิลก็เริ่มพูดแล้วนะครับว่านี่มันใช่เอี้ยอะไรกันเนี่ยคนเยอะจริงๆเลยโอ้โหเดี๋ยวก็เก็บให้เรียบนะทุกคนมาแต่ว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกันแล้วนะครับเพราะคนมันเยอะไงวันนี้แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีศัตรูเนี่ยไมเคิลเราไม่เคยพักนะครับมาทีนี้ก็วิ่งไปต่อเลยทุกคนตอนนี้เนี่ยคือเราต้องวิ่งตามหาเดฟนะครับเพราะว่าเขาก็กำลังจะยิงกับคนอยู่นะครับทีแรกเนี่ยเขากล่าวว่าจะออกจากตึกเลยแต่ว่ามันออกไม่ได้ไงทุกคนคือมีคนดักแบบเต็มตึกอ่ะและตึกนี้ก็ได้กลายเป็นที่สำหรับยิงกันของพวกเรานะครับโอ้โหและตึกนี้ก็จะแบบเต็มไปด้วยศพเลยผมบอกให้ทุกคนโอเคทีนี้ก็ข้างล่างมีอีกมีอีกมีเยอะไอ้นี่ใจเนียนเหรอเดี๋ยวรีบไปหามันแป๊บนะครับทุกคนมาบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มโอเคเดี๋ยวขอลงบันไดแป๊บหนึ่งแต่ก่อนอื่นเราต้องแบบระวังไว้เผื่อมีการดักรอแบบแอบดักอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับมาแล้วก็เห็นได้ว่ามีเลือดตรงนี้นะครับเท่ากับว่า เดฟยิงอยู่นะครับ เดฟเขาอยู่แถวนี้แหละทุกคนเขาก็สู้กับคนอยู่เหมือนกันนะครับมาทีนี้เราก็จะเดินดูต่อเลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ยข้างหน้ามีคนเพียบเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ไมเคิลเอ้ยไม่สิใช้เทเวอร์ในการยิงนะครับ เพราะว่าหน้าที่นี้เนี่ยควรเป็นของเทเวอร์ในการแบบใช้ sniper ในการกวาดคนนะครับ วันนี้คือผมชอบใช้คำนี้นะครับมา ทีนี้ก็เรียบร้อยทุกคนแล้วทีนี้เราต้องช่วยเดฟนะครับ เพราะว่าเดฟกำลังจะโดนลุมอยู่เนี่ยทุกคนเดฟอยู่ข้างๆเราตอนนี้นะครับ เราก็เลยต้องจะต้องแบบช่วยเดฟไม่ให้เดฟโดนยิงนะครับ แล้วก็จะช่วยเก็บคนให้เรียบเลยนะครับ วันนี้นี่คือคนมันเยอะกว่าปกติว่ะทุกคนวันเนี้ยโอ้โห มาทุกคนจังหวะนี้ข้างหน้ามีอยู่สองคน ยิงมันให้หมด เก็บให้เรียบพ่อค้าขายปืนของเรามาแล้ว ปกติเขามีแต่แบบพ่อค้าขายไก่แต่อันนี้พ่อค้าขายปืนนะครับ มาทุกคนจังหวะนี้ก็ข้างบนนี่แบบระเบิดอะไรครบเซตแล้วทุกคนคือวันนี้นี่รบกันอย่างแบบจริงจังเลยอะทุกคนดูดิ และตอนนี้ข้างหน้ามีคนมาอย่างจังเลยนะครับ เราก็จะทำการยิงกวาดให้หมดแล้วก็วิ่งไปต่อแล้วก็แอบดูกันก่อนนะครับ ว่ามีกี่คนวะเนี่ยเฮ้ยมันยังไม่หมดดีกว่าวะข้างล่างนี่ก็มีอีกเพียบเลยทุกคนดูดิโอ้โหเราก็จะกวาดมันเลยทุกคนมาจังหวะนี้เดี๋ยวขอหลบก่อนนะครับแล้วก็ยิงยิงยิงโอเค ตอนนี้เราก็ต้องไปยันจุดเหลืองให้ได้นะครับ โอเค เราก็จะดูกันก่อนว่า safe ไหมตอนนี้ก็มันไม่ยอมโผล่มาว่ะทุกคนมันจะแอบกันไปทำไม ก็โผล่มาสิจะได้จบๆกันเลย มามามาจะยิงให้ทะลุไปเลยโอเค ทีนี้เราก็จะแบบชักปืนก่อนเราก็เตรียมชักแม็กนะครับ มาทีนี้ข้างหน้ามีคนอยู่ เราก็เก็บไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่ไม่ยอมโผล่มาทุกคนเดี๋ยวขอลองเดินไปดูก่อนนะครับ ว่ามันแอบทำไม มึงจะแอบทำไม เรียบร้อยโอเค ทีนี้ก็เหลืออีกคนคนเดียวแล้วก็ headshot ครับผม ทีนี้เราก็จะรีบทำการไปเตรียมออกจากที่นี่เลยนะครับผมมาสบายๆทุกคนมาจังหวะนี้ก็ในที่สุดจะได้แบบสบายแล้วก็ขึ้นรถเตรียมกลับบ้านนะครับผมมา เราก็จะไปทำการคุยกับเดฟแล้วก็เตรียมแบบแบ่งเงินอะไรนะครับผมที่ได้มานะครับ มาทีนี้ก็ไปกันได้แล้ว เฮ้ยทุกคนครับรู้สึกว่าไม่ได้แล้วทุกคนกระโดดออกมาด่วนมันเล็งรถครับผมดีนะที่ผมโดดออกมาได้เพราะเมื่อกี้มันจะปาระเบิดอัดรถแต่ว่ามันปาโดนผมแล้วก็ตายกับผมโอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้นี่คือ ถ้าเกิดว่าแบบไวกว่านั้นหน่อยก็คงจะรอดนะครับ แต่แบบมันไวไงทุกคนก็เลยนี่ขนาดกระโดดออกทันนะเนี่ยทุกคนแต่ว่าระเบิดของเฮลิคอปเตอร์มันแรงไงทุกคนก็เลยตายนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมมาโอเค ก่อนอื่นก็รอกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมในขณะนี้ไมเคิลของเราก็กำลังจะรีกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็กลับมาแล้ว มาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้จะเอาอีกทีนะครับ หัวแตกหนึ่งจังหวะนี้ เราก็จะยืนนิ่งแล้วก็ดูคน จังหวะนี้ก็มีอีกนี่ก็ลายที่สองหัวแตก headshot สองนะครับ จังหวะนี้ First Blood แล้วก็ Double Kill จังหวะนี้ก็ Triple Kill แล้วก็ รายที่สี่จะเป็นอะไรวะทุกคนเด้าไม่เนดิ่งปะวะนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนมา ทีนี้ก็เดินต่อเลยถ้าเกิดว่าข้างหน้ามีอีกไหมทุกคนเดี๋ยวขอหลบกันก่อนแป๊บนึงนะครับมาโอเคเดี๋ยวดูเราต้องใจเย็นไว้ทุกคนถ้าเกิดว่าแบบบุกไปทีเดียวโดนยิงตายนะครับโหคือคนมันเยอะแล้วปืนมันแรงเว้ยทุกคนมามาข้างหน้ามีอีก mega kill โอเค mega kill กันแล้วนะครับผมจังหวะนี้เราก็จะไปต่อเลยแบบไม่หยุดนะครับนี่แล้วก็ข้างหน้ามีไหนมีอีกไหมมีอีกไหมแล้วก็ มีนะครับมันมีอีกสองคนนะถ้าดูไม่ผิดนะครับใน map มันบอกว่ามีอีกสองคนแล้วมันอยู่ไหนมันซ่อนตัวเก็บไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้ก็เอซไปแล้วนะครับผมเก็บครบหมดไม่เหลือใครสักคนแต่ว่า มันยังมีพวกของเฮลิคอปเตอร์จะมาต่อด้วยนะครับเราก็เลยต้องเตรียมปืนให้พร้อมนะครับแล้วก็เตรียมเดินรับมือสู้กับพวกมันนะครับโอ้โหพวกเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละมันตัวกวนเลยทุกคนเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์มันโยนระเบิดแรงมากเลยเว้ยทุกคนเราก็เลยจะแบบวิ่งไปนะครับในรอบนี้เราจะไม่ขึ้นรถไปแล้วเพราะถ้าเกิดว่าขึ้นรถไปมันจะเป็นกับดักเราก็จะแบบรอบนี้จะแบบยืนรอเลยทุกคนมันมาปุ๊บเรายิงมันให้ตายแน่ทุกคนดูไว้มันจะเป็น step กวนของผมนะครับนี่มามามาเข้ามาเราจะยิงให้เรียบร้อยเป็นชิ้นชิ้นเลยไหนโผล่มาสิวะโผล่มาโอเคยิงยิงยิงจังหวะนี้เฮลิคอปเตอร์เริ่มจะควบคุมไม่ได้นะครับก็คือเสียสติในการควบคุมแล้วก็ยิงไปอีกจังหวะนี้เริ่มมีเกล็ดไฟออกมาจากตัวเฮลิคอปเตอร์แล้วก็คนมันไม่ยอมโผล่มาให้กูยิงวะโผล่มาสิเว้ยแล้วก็ยิงยิงจังหวะนี้ก็สวยงามระเบิดตูมครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ของเขาและทีนี้เราก็ออกมากันได้แล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะทำการไปต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าจะไปหาเทเวอร์ก่อนดีหรือว่าเดฟก่อนดีแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอขับรถออกไปจากที่นี่กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเอาอีกคันหนึ่งไปนะครับเพราะว่าอีกคันหนึ่งเนี่ยมันดูสวยกว่าไงทุกคนคันนี้มันแบบดูแพงกว่านะครับเราก็เลยจะเอาคันนี้ไปส่วนคันเมื่อกี้เนี่ยก็ปล่อยมันไปเถอะครับนี่ แล้วก็ทุกคนครับถ้าเกิดว่าเพิ่งเข้ามาในช่องของผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคนดูยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเกม จี ที เอ วี เนี่ยเราก็รีบย้อนไปดูเลยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจเนื้อหาแล้วก็แบบสนุกไปกับคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับมาที่มาจังหวะนี้ก็ขับกันไปสบายๆเลยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็แบบรู้สึกสบายใจกันได้แล้วนะครับเพราะว่าแก๊งคนจีนก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับและทางด้านของ เอฟ ไอ บี เนี่ยหลังจากระเบิดตึกไปตอนนี้ก็ไม่เหลือใครแล้วนะครับนอกจากเดฟนะครับแต่เดฟนี่เขาไม่ได้เป็นคนร้ายอะไรอย่างนั้นนะครับเราก็ปลอดภัยกับเขานะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คือผมไม่เหลือศัตรู ไม่เหลือศัตรูในเมืองของลอสแซนโทสกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบสงบสุขแล้วก็ไปได้ดีนะครับ หลังจากนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแบบเปิดธุรกิจร้านขายรถหรือจะเปิดโชว์รูมอะไรดียังไง เราก็ฝากคอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาหามาหาไอ้เทเวอร์นะครับ ส่วนทางด้านของเดฟเดี๋ยวเป็นว่าไว้ค่อยไปวันอื่นนะครับ หรือไม่ก็หลังไปหลังจบธุระกับไอ้เทเวอร์นะครับ ตอนนี้ก็คือเขาก็บอกว่ายังไงเขาก็สุดท้ายเนี่ยเขาจะแนะนำให้ผมอ่ะพักจากการเป็นมาเฟียแล้วก็แบบมาใช้หลบมาแบบหลบอาศัยอยู่อย่างสบายๆในข้างในเมืองนะครับ เราก็เลยบอกว่า <laughs> งั้นเหรอ แต่ระดับไมเคิลเนี่ยคือไม่เคยกลัวปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็จะแบบใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ และเขาไมไอเทเวอร์เนี่ยก็บอกว่าเขาก็เป็นห่วงผมนะครับ คือเขาเนี่ยก็ยังไงมันก็เป็นเพื่อนก็คือเพื่อนถึงมันจะมีเหลี่ยมกันหน่อย แต่ก็เป็นเพื่อนเนาะทุกคนเขาก็จะแบบแนะนำให้เราเราก็โอเคไปแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม จี ที เอ วี นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับส่วนสำหรับ จี ที เอ ก็ไปแล้วครับเอาละไป